ของเชฟนะคะ ยกมาเสิร์ฟเราเลยค่ะ
คือแบบมันเป็นตามที่ผมหวังแต่แค่เจลาตินมันไม่เซ็ตตัวครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็แก้ปัญหาได้แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะถูกปากกรรมการแล้วก็ดีที่สุดครับจานนี้ชื่อแกงรันจวนแกงกะทิครับคือคอนเซปต์คือแม่ชอบกินแกงรันจวนแล้วผมก็ชอบกินแกงกะทิครับก็เลยเอามารวมกันครับกินไปแล้วพอจะเลี่ยนก็กินกับข้าวสมุนไพรข้าวสมุนไพรเราจะไม่ใช้น้ำเราจะเปลี่ยนแทนเป็นน้ำ มะพร้าวครับ
แล้ววิธีรับประทานจะให้รับประทานกันยังไง
ก็ตอนแรกก็จะรับประทานเนื้อกับวุ้นเจลาตินแกงรันจวนก่อนครับ
แล้วไหนคะวุ้นเจลาตินของแกงรันจวน
มันไม่ขึ้นครับผมก็เลยเสิร์ฟเป็นเหมือนซุปครับ
จะให้เทแกงกะทิลงไปเลยหรือรับประทานต่างหาก
เทแกงกะทิลงไปเลยก็ได้ครับ
ป้าราดแกงกะทิลงไปแล้วนะ
ครับ
คราวนี้พวกเราจะลองชิมดู
ครับ
สำหรับอาแล้วแกงรันจวนที่เชฟทำเนี่ยมีความหอมของกะปิพอเราใส่แกงกะทิเข้าไปเนี่ย มันจะให้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ยิ่งพอกินกับตัวที่เป็นข้าวน้ำมะพร้าว มันมีความหอมของน้ำมะพร้าวด้วยและที่สำคัญ เนื้อแก้มวัวมันเปื่อยดีมากครับ
ครับ
น้องเชฟครับ นำเสนอได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวกะทิ แล้วก็เทลงไปกินแบบนี้เราได้รสชาติเข้มข้นจัดจ้านนะครับเป็นไอเดียที่ดีนะครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ป้าดีใจมากที่เชฟลุกขึ้นทำแกงรันจวน และ หนูทำได้อร่อย
ครับ
สิ่งที่ป้าเห็น ก็คือการนำมะอึก มาตำน้ำพริกกะปิ หนูเป็นเด็กรสมือดีนะเก่งมากค่ะเชฟ
ครับ ขอบคุณครับ คือเขาบอกว่ารสชาติอะครับเยี่ยมมากแล้วก็จัดจ้านอร่อยมากเลยครับผมคิดว่าในการแข่งขันรอบหน้ามันน่าจะกดดันครับแต่รอบหน้าผมจะทำให้เต็มที่แล้วจะทำให้ดีกว่าทุกคนครับ
Heliconia H group.